ตื่นขึ้นมาตอนเช้า เก็บกระเป๋าจะไปโรงเรียน เก็บสมุดวาดเขียนที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมายคุณครูใจดีทุกคนได้ฝึกฝนได้นอนเว้นสบายนอนตะแคงนอนคว่ำนอนหงายจะนอนท่าไหน ก็สบายตัว มาเรียนจันทร์ถึงวันศุกร์ก็สนุก
เอาออกกำลังกายค่ะเด็กๆจะได้แข็งแรง
อาทิตย์แสนสั้นก็อยู่บ้านเล่นกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องตายายเที่ยวสบายพักผ่อนรัวรัว กลับบ้านมาปวดหัว รู้สึกตัว พรุ่งนี้
โอ้นักเรียนหญิงเก่งจังเลยอ่ะ อุ้ยนักเรียนชายก็เก่ง อ่าชูมือหน่อย โอ้มีแต่คนเก่งๆยูฟ้าเลยยูฟ้าสู้เขา โอ้โหมีแต่คนเก่งๆเด็กๆไม่ได้ยินเลยไม่ร้องเพลงเลยอ่ะ อ่ะร้องดังๆเลยให้คุณแม่ได้ยินเลย
มาเรียนกันทุกวัน ก็สนุกมาเรียนทุกวัน เสาร์อาทิตย์แสนสั้น ก็อยู่บ้านเล่นกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องตายายเที่ยวสบายพักผ่อนรัวรัว กลับบ้านมาปวดหัว รู้สึกตัว พรุ่งนี้วันจันทร์